ทีมงานตัวพ่อและไทยสงขลาครับไปดูอุบัติเหตุรถกระบะชนกับรถพ่วงหัวลากเหตุเกิดบนถนนกาญจนวนิชหมู่ 5 บ้านพรุเตียวตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเมื่อสักช่วง 2 ทุ่มที่ผ่านมานะครับสภาพรถกระบะนี่ด้านหน้าห้องเครื่องเละและก็ยุบมาถึงกระชังหน้าเลยครับแต่ว่าคนขับซึ่งเป็นผู้หญิงอายุ 32 ปีเป็นชาวตำบลปาดังเบซาอำเภอสะเดานี่แค่เจ็บครับหัวแตกและก็เลือดไหลและก็มึนๆครับถุงลมน่าจะช่วยได้เยอะครับไม่งั้นน่าจะหนักกว่านี้หากดูสภาพรถแล้วนะครับกู้ชีพสำนักขามก็ช่วยปฐมพยาบาลและก็ส่งไปยังโรงพยาบาลสะเดาส่วนรถพ่วงหัวลากซึ่งเป็นรถของมาเลเซียบรรทุกเศษยางพาราครับหรือว่าขี้ยางครับคนขับยังปกติสุขดีครับรถแทบไม่เป็นอะไรยังไกลหัวใจอีกเยอะครับเพราะว่าท้ายรถนี่เป็นเหล็กหนาแค่บังโคลนล้อหลังด้านขวาหลุดเท่านั้นครับเท่านั้นจริงๆอย่างอื่นที่ไม่มีอะไรเสียหายเลยครับในขณะที่รถกระบะนี่ดูไม่ได้ดูไม่จืดเลยครับ และจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับมันมีน้ำมันดีเซลไหลจากรถกระบะจนนองพื้นนองถนนเลยครับและก็ไหลมากกว่าปกติของน้ำมันรถทั่วๆไปครับเจ้าหน้าที่จึงตรวจสอบดูปรากฏว่าใต้ท้องรถมีการดัดแปลงสภาพตีถังน้ำมันเพิ่มและก็ถังน้ำมันมันรั่วออกมาครับพลือละหนุ่ยละทีนี้ถังแบบนี้รู้ๆกันอยู่ไม่ได้ตีถังเติมน้ำมันขับไปดาวอังคารแน่ก็ไม่รู้สินะฉานไม่หานแหลงเอาแค่เรื่องรถชนกันก็พอครับจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่านะครับตอนเกิดเหตุรถบรรทุกหัวลากนี่เลี้ยวออกมาจากโรงงานที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับและก็ถูกรถกระบะชนท้ายกระบะนี่น่าจะขับมาเร็วพอได้นะครับแล้วก็ตรงนั้นมันมืดด้วยไม่มีไฟส่องทางระยะการมองเห็นต่ำจึงเป็นอีกสาเหตุนะครับที่ให้รถกระบะชนท้ายรถหัวลากนะครับหลังเกิดเหตุทางตำรวจทางหลวงก็นำทรายมาถมคราบน้ำมันครับและก็ติดตั้งไฟฉุกเฉินเพื่อคอยแจ้งเตือนให้ผู้ที่ขับรถระวังนะครับป้องกันอุบัติเหตุจากน้ำมันที่รั่วไหลครับไม่ได้ครับอันตรายเพราะว่าน้ำมันนี่มันลื่นครับฝนตกด้วยครับช่วงนี้ขอย้ำนะครับข่าวนี้เป็นข่าวอุบัติเหตุจริงๆครับกระบะก็รถจริงรถหัวลากก็รถจริงคนเจ็บก็เจ็บจริงๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยไรตำรวจไรนี่ก็ของจริงหมดครับส่วนที่มีอย่างอื่นปนมากับรถกระบะนี่ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวนะนุ้ยนะ
อันนี้น้ำมันนะมันเป็นน้ำยางนะ
รู้แล้วรู้แล้ว